อาจารย์วินคะ เราได้ donor แล้วค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลเรานี่เอง Set Harvest Team เรียบร้อยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมุมมิมเดี๋ยวช่วยประสานกับศูนย์บริจาคอวัยวะด้วย แล้วก็ขอให้อาจารย์การ CVT เนี่ยมาประจำทีม Harvest ให้ปลื้มกับ นิก ไปช่วยทีม Harvest
หัวใจดีนะครับ โทรแจ้ง recipient team ได้เลยนะครับ วิสัญญีเดี๋ยวขอ systemic heparinization นะครับ 30,000 unit นะครับ
ส่วนพรีมโชนแล้วก็มุมมิมเตรียมคนไข้ให้พร้อมประจำทีมปลูกถ่าย
ทีม Transplant อยู่ในห้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาจารย์อาชวินอยู่ในห้องผ่าตัดใช่ไหม ช่วยต่อสายให้ด้วย
อาจารย์อาชวินคะ
ครับ
อาจารย์วิน จากนี้ไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับผอ.ทุกคนครับ ในการผ่าตัดครั้งนี้จะมีผู้เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ด้วย ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงหลังจากนี้ไปผมอยากให้ทุกคนตั้งใจทำให้ดีที่สุด มาเรามาช่วยคนไข้กัน ครับ